ขาดของข้างหลังผม ล้อเล่นนะล้อเล่นของคือเบียร์ไม่ใช่อย่างอื่น นี่เหงื่อแตกไปเยอะแทนที่จะกินเกลือแร่พี่บอยขอเบียร์สักลังนะครับดูกองผมนะฮะ บอกว่าให้กินไอ้อะไรเขาเรียกเกลือแร่ ไม่ใช่ไปกินเบียร์นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่สนุกกันมาโดยตลอดนะครับ แม่ชื่นใจจริงๆนะฮะ ผมว่ามีเพลงดีๆมาฝากเยอะเพราะตั้งแต่เล่นมามีแต่คนชอบทุกเพลงผมว่าภูมิใจทุกคนภูมิใจ เพลงต่อไปนี้ผมว่าทุกคนต้องร้องดังกว่าเพลงที่ผ่านๆมาด้วยผมว่านะ เพราะมันเป็นเพลงที่มีความหมายดีๆสำหรับมนุษยชาติหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มันต้องเป็นไปตามครรลองของธรรมชาติในโลกใบนี้นะฮะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึง ไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อได้จากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน นั้น ลืมเนื้อ ช่วยร้องหน่อย ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงาม มีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ขอบคุณครับ บอกแล้วว่าเพลงนี้ทุกคนต้องชอบตัวผมเองยังชอบเลยผม